สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เรามาวาดรูปเอ็มม่ากันค่ะ อันดับแรกนะคะ มาวาดตาของเธอกันก่อนเลย ตาของเธอนะคะจะเป็นรูปทรงคล้ายกระดุมค่ะ ตรงกลางจะเป็นไขว้กันเหมือนตัว X นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นวงกลมล้อมรอบ2ชั้นนะคะ เหมือนกับกระดุมเลยค่ะ ต่อมาเว้นไปหน่อยนึงค่ะ ก็วาดแบบเดิมเลย ลูกตาอีกข้างหนึ่งของเธอ ถัดมาด้านข้างลูกตาของเธอนะคะ บริเวณรอบๆ เราจะขีดเส้นออกมานิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ดูเหมือนขนตาของเธอนั่นเอง ต่อมาตรงกลางด้านล่างระหว่างตานะคะ เราก็จะมาวาดจมูกให้เธอกันค่ะ โดยปลายจมูกนะคะ จะเป็นทรงคล้ายสามเหลี่ยมค่ะ มาต่อที่ปากของเธอนะคะ จะเป็นปากแบบยิ้มนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็วาดโครงหน้าให้เธอกันเลย หน้าของเธอจะเรียวยาวนะคะ ด้านบนหน้าผากเราก็จะวาดเป็นปีกหมวกค่ะ โดยเว้นที่ให้ผมข้างหน้าของเธอด้วยนะคะ ต่อมาข้างล่างของหมวกนะคะ เราก็จะมาเติมหูกัน ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นปอยผมของเธอค่ะ แล้วก็มาวาดปอยผมด้านหน้าให้เธอกันด้วย โดยปอยผมของเธอแต่ละเส้นนะคะ จะมีการตัดเส้นด้านในด้วยค่ะ ทำให้ดูเหมือนโลหรือเส้นไหมนั่นเอง ด้านข้างอีกข้างก็จะมีปลอยผมห้อยลงมาเช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาวาดปีกหมวกกัน โดยโครงจะเป็นประมาณนี้นะคะ มาวาดตามกันได้เลยค่ะ โดยรอบๆของปีกหมวกนะคะ จะมีหยักอยู่นิดหน่อยเป็นระยะระยะนะคะ ให้ดูรูปทรงหมวกดูเก่านิดนึงค่ะ ด้านในเราก็จะวาดเส้นเป็นขีดๆนะคะ เพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้นกับหมวกของเรา ต่อมาเรามาวาดหมวกด้านบนกันค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราจะมาวาดคิ้วให้เธอกันค่ะ โดยคิ้วของเธอนะคะ จะเป็นคล้ายเส้นปะเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งไม่ต้องมีนะคะ เพราะว่าผมของเธอบังอยู่ ตรงหน้าของเธอก็จะมีจุดๆอยู่นิดหน่อยค่ะ เพื่อเป็นรอยกระของเธอนั่นเอง ส่วนหัวเสร็จแล้วก็มาวาดเสื้อให้เธอกันเลยค่ะ โดยเสื้อของเธอนะคะ จะเป็นเสื้อคอปกค่ะ เสร็จแล้วก็ลงสีกันเลย วาดเสร็จแล้วเอ็มม่าจากเกม Identity ของเราเป็นยังไงบ้างคะ วาดได้กันไหมเอ่ย ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้พี่บีด้วยนะคะ ไว้เรามาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ